สำหรับแอนิเมชันที่โด่งดัง Love Dead Robot เป็นผลงานการกำกับของแอลเบโต เมเอโก เรื่องราวโศกนาฏกรรมความรักระหว่างตัวละครหลักคือไซเรน ซึ่งเป็นพรายน้ำที่มีชื่อเรียกว่าฆีบาโร มีการกล่าวว่าเรื่องราวของฆีบาโรได้แรงบันดาลใจจากปะการังกรีก ลักษณะเด่นของไซเรนก็คือมีน้ำเสียงอันไพเราะหลอกล่อให้ใครที่ได้ฟังเสียงเหมือนมีมนต์สะกดจากนั้นก็จะถูกลวงไปฆ่าและโดนจับกินเป็นอาหาร เราจึงรวบรวมเอาเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับไซเรนมาไว้ในคลิปนี้จะมีเรื่องราวที่สนุกขนาดไหนก็ตามไปรับชมกันเลยนะครับ ไซเรนปีศาจตามตำนานแห่งเทพปะการังกรีกกับบทเพลงแห่งความตาย สำหรับตัวไซเรนนะครับเป็นสัตว์อมนุษย์ที่มีรูปร่างหน้าตาสะสวยเป็นสาวงามแต่มีขาเป็นครีบเหมือนปลาหรือว่าคล้ายนางเงือกนะครับแต่พออยู่บนบกก็จะมีลักษณะมีปีกบินได้ทั้งที่ลักษณะทั่วไปของไซเรนจะแตกต่างกันไปในแต่ละตำนานนะครับ บางทีก็เป็นนกที่มีหัวเป็นผู้หญิงนะครับสามารถสะกดจิตผู้คนทำให้ทำตามคำสั่งตัวเองด้วยบทเพลงนะครับโดยมีน้ำเสียงอันไพเราะ และเชื่อกันว่านะครับว่าบรรดานักเดินเรือพอได้ยินเสียงของไซเรนก็ต่างพากันตกในภาวะไร้สติบังคับเรือไม่ได้นะครับจนทำให้เรือจมลงน้ำและกลายเป็นอาหารของไซเรนในที่สุด บางตำนานก็เล่าว่าไซเรนมีบิดาเป็นเทพประจำแม่น้ำอะเคโลอัสและมีมารดาคือหนึ่งในเทพมิว ซึ่งไม่ปรากฏข้อมูลแน่ชัดว่าเป็นองค์ไหนนะครับเพราะมิวมีถึงเก้านางเลยนะครับ เดิมทีก็เชื่อกันว่า ไซเรนก็เป็นเทพธิดาอันแสนสวยที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนมนุษย์ทั่วไปนะครับแต่มีเหตุทำให้ร่างกายครึ่งหนึ่งต้องถูกสาปซึ่งก็มีหลายตำนานที่ต่างกันออกไปนะครับ และตำนานที่ขึ้นชื่อก็คือ เหล่าไซเรนนะครับได้รับหน้าที่เป็นผู้รับใช้ติดตามเทวีเพอร์เซโพนี วันหนึ่งนะครับเทพฮาเดสราชาแห่งโลกหลังความตายมาลักพาตัวเทพีไปนะครับพวกไซเรนก็อ้อนวอนต่อเทพให้ประทานปีกให้เพื่อที่จะได้ไล่ติดตามไป แต่บางตำนานก็บอกว่าพวกนางถูกเทวีเดมิเทอร์ สาปให้มีรูปร่างเช่นนั้น เพื่อเป็นการลงโทษที่ไม่ดูแล เทวีเพอร์เซโพนี ให้ปล่อยตัวให้เทพเฮเดสมาฉุดเอาตัวไป และอีกตำนานที่เอา มาทำเป็นละครหรือว่าซีรีส์อีกมากมายนะครับก็คือน้ำเสียงอันขับร้องอันไพเราะเพราะพริ้ง ยิ่งทำให้เกิดการยุยงจากเทวีเฮรา ทำให้กล้าไปท้าทายกับเหล่าเทพธิดามิว ทำให้มาประชันแข่งขันกับตนแต่เหล่าไซเรนก็พ่ายแพ้กลับมา เทพธิดามิวจึงได้ลงโทษด้วยการถอดขนปีกมาทำเป็นมงกุฎ ด้วยความอับอายนะครับไซเรนจึงได้หลบหนี ไปอยู่ตามหินโสโครกแถวชายฝั่งอิตาลีตอนใต้และคอยขับร้องเพลงเพื่อหลอกล่อเหล่านักเดินเรือเพื่อเข้ามาให้ติดกับโดนกินเป็นอาหารนั่นเองล่ะครับ และอีกหนึ่งเรื่องราวของไซเรน ที่มีบทบาทมากที่สุดก็คือมหากาพย์โอดิสซี ช่วงการออกเดินทางของโอดิสซีซึ่งหลังจากการทำสงครามกับกรุงทรอยเรียบร้อยแล้วพระองค์ก็ได้เดินทางกลับสู่เมืองนะครับ ซึ่งระหว่างทาง ต้องผ่านเกาะของไซเรนอีกด้วย โอดิสซีอุส จึงได้สั่งให้ลูกน้องเอาขี้ผึ้งอุดหูเอาไว้นะครับส่วนตัวเอง รู้ว่าเสี่ยงแต่ก็อยากลองฟังเสียงของไซเรนสักครั้งเลยตัดสินใจไม่ให้อุดหูและมัดตัวเองไว้กับต้นเสากระดองเรือ เมื่อได้ยินเสียงเพลงของไซเรนโอดิสซีอุสก็พยายามดิ้นรนให้หลุดจากเชือกนะครับ เพื่อกระโดดลงน้ำแต่เชือกที่มัดไว้ แน่นหนามากเลยนะครับพระองค์จึงรอดมาได้ และอีกตำนานก็คือการเดินเรือของเจสันและเหล่าลูกเรือนะครับ ในระหว่างการเดินทางกลับพร้อมกับขนแกะทองคำจากนครโคคิส เรืออาโกได้ผ่านเกาะของนางไซเรน เหล่าไซเรนก็ได้ร้องเพลงหลอกล่อให้เข้าไปใกล้เกาะแต่ทว่านางเมเดียภรรยาของเจสันได้บอกให้ออฟิอุสยอดนักพิณ บรรเลงเพลงให้ไพเราะยิ่งกว่าเสียงของไซเรน ทำให้พวกไซเรนอับอายและหนีหายไปเจสันและพรรคพวกจึงรอดมาได้นะครับ หลายต่อหลายตำนานของไซเรนมีทั้งความน่ากลัว และความน่าอับอายของไซเรนจนกลายเป็นตำนานให้เล่าสืบต่อกันมานะครับ